สวัสดีครับวันนี้นะคะพวกเรามีกิจกรรมและก็แคมเปญดีๆนะคะมาแนะนำให้กับทุกท่านเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ใช่
เป็นกิจกรรมแคมเปญประกอบรายวิชาศาสตร์ของความสุขใช่ไหมคุณอ่าวันนี้นะครับเรามีเขาเรียกว่าแคมเปญแล้วก็เรามีผลิตภัณฑ์หรือเปล่าเออดีๆ
ใช่ค่ะ อ่า
ในการที่จะมาช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลในช่วงสอบของทุกคนนั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
นั่นก็คือ ชิงนี่นะคะ The Straight Black Hole นั่นเองสำหรับแนวคิดในการสร้างสรรค์
Great Black Hole
The Straight Black Hole นะคะ เปรียบได้กับกล่องนี้เนี่ยเป็นหลุมดำทางอารมณ์ ที่ดูดกลืนความเครียดความกังวล และก็พลังงานลบให้หายไปอย่างถาวรนั่นเอง เมื่อทุกคนเนี่ยได้เขียนความรู้สึกลงกระดาษ แล้วก็ขยำลงใส่กล่องนี้นะคะจะช่วยให้จิตใจเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ปลอดโปร่งเหมือนได้เริ่มต้นใหม่นั่นเองคุณ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่ง The Straight Black Hole ของเราเนี่ยนะคะก็ได้รับเนาะแนวคิดทฤษฎีมาจากหลายแนวคิดเลยนะคะ อย่างเช่นออทฤษฎีคาธาร์ซิสนะคะ โดยซิกมุนด์ฟรอยด์แล้วก็ได้พัฒนาโดยอริสโตเติลนะคะ ในมิติของการแสดงออกทางอารมณ์ เชื่อว่าการได้ระบายความรู้สึกช่วยลดความเครียดแล้วก็ทำให้จิตใจของเราเนี่ยสงบ แล้วก็อีกทฤษฎีหนึ่งนะคะ ก็คือทฤษฎีการเขียนบำบัด โดยเจมส์เพนเนเบเกอร์นะคะ เป็นนักจิตวิทยาสังคมนะคะ ผู้ค้นพบว่าการเขียนถึงเรื่องที่กดดันหรือเรื่องที่เครียดเนี่ยช่วยช่วยเสริมสร้างสุขภาพจิตแล้วก็ลดความเครียดในระยะยาวได้ค่ะ
อ่าและอีกหนึ่งทฤษฎีนั่นก็คือทฤษฎีหลุมดำนั่นเองนะคะ โดยอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้วางรากฐานทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปนะคะ แล้วก็สตีเฟนฮอว์คิงนะคะผู้ศึกษาคุณสมบัติของหลุมดำอย่างลึกซึ้ง เปรียบเสมือนว่ากล่องนี้เนี่ยทำให้ความเครียดของคุณหายไปอย่างถาวรนั่นเอง แล้วก็ทฤษฎีสุดท้ายที่ใช้ประกอบแนวคิดในการสร้างสรรค์สิ่งนี้นะครับก็คือทฤษฎีการจัดการอารมณ์โดยเจมส์กรอสนะครับนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ผู้เสนอแนวคิดมนุษย์เนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ผ่านกระบวนการได้ เช่นการเขียนและการปล่อยวาง ซึ่งตรงกับการใช้งานของกล่องนี้นั่นเอง
ใช่
สรุปง่ายๆนะครับก็คือกล่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ผสมผสานทฤษฎีทางจิตวิทยาและฟิสิกส์นะครับเพื่อช่วยปลดปล่อยความเครียดอย่างสร้างสรรค์และมีพลังทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยฝึกฝนการปล่อยวาง แล้วก็พร้อมสร้างพื้นที่ว่างในใจ เพื่อที่จะพร้อมกับการใช้ชีวิตและดำเนินชีวิตต่อในอนาคตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสาธิตวิธีการใช้งานกล่องนี้ชัดๆกันเลยครับ ไปดูกันเลย
ไปเลยค่ะ
นิดหน่อยอ่ะ มีกล่องจะแนะนำนี่เร็ว มีชื่อกล่อง The Step Back Home นี่เดี๋ยวให้เขียนนะ เขียนเรื่องความเครียดต่างๆนานาไม่เรื่องความรักเรื่องอะไรก็ได้ อะไรก็ได้เลย ใช้ได้ทุกเรื่องเลย ถ้าเขียนไม่พอเขียนหลายใบก็ได้นะ ถ้าเขียนเสร็จแล้วหยอดตรงนี้ได้เลย แล้วหยอดใส่นี้ได้เลยโอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกต้องทำนี้ได้ไงขยำขยำฉีกฉีก หนึ่ง อ่ะขอบคุณค่ะ เป็นยังไง เป็นยังไงรู้สึกดีขึ้นไหม รู้สึกดีแล้ว สดชื่นเลยน้องแน่เนาะอ่ะไปไปเจอกันเจอกันบ๊ายบาย
และนี่ก็คือวิธีการสาธิตวิธีการใช้งาน The Straight Black Hole ของเรานะคะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นยังไงคุณมีความแบบว่า
ใช
สร้างสรรค์
่
มาก ๆ เลย สามารถช่วยลดความเครียดได้จริง ๆ นะคะสำหรับกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะก็คือนักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ซึ่งสถานที่ที่เราจะไปตั้งเอ่อกล่อง The Strange Black Hole นี้นะคะ ก็คือบริเวณเอ่อตึก เอช เอส ศูนย์ ห้า นะคะ หน้าห้อง Academic Round นะคะ ตรงเอ่อข้างๆตู้เต่าบินบริเวณห้องน้ำหญิง ซึ่งเป็นบริเวณที่คนเดินผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลย แล้วก็ช่วงนี้ช่วงสอบด้วย
ใช่แล้วครับ คือเป็นช่วงเวลาที่นักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นของเรากำลังสอบปลายภาคนะครับซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยกำลังมีความเครียดในเรื่องของการเรียน
ใช่ เครียด
หรือว่าการจัดการชีวิตภารกิจภายนอกของตัวเองนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมแคมเปญดีๆ ตัวนี้ของเราด้วยนะครับเพราะว่าเราจะจัดแคมเปญถึงสิ้นเดือนมีนาคมนี้เท่านั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
สามารถมาร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมผ่อนคลายความเครียดกับพวกเราได้นะครับ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย